อันนี้หมวกรุ่นเก่านะ เห็นว่าโลโก้จะอยู่ข้างหน้า ตอนโค้ชเข้าไปยูนิฟอร์มนี้ ถ้าขึ้นเป็นหัวหน้าของ Emirates เนาะเขาจะมี career path จะต้องทำงานที่ Economy เราจะเรียกว่าเกรด สอง พอขึ้นมาทำ Business เราจะเรียกว่าเป็นลูกเรือเกรด หนึ่ง แล้วก็จาก
อืม
Business ก็จะขึ้นเป็น First ก็เป็น เอฟ จี หนึ่ง เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นหัวหน้า สมัยโค้ชอ่ะเขาจะเรียกเป็น เอส เอฟ เอส Senior Flight Stewardess หรือ Steward และหลังจากนั้นค่อยขึ้นไปเป็น Purser ก็คือเป็นหัวหน้าที่ใหญ่ทั้งลำโค้ชอยู่ Eco ก็บินแค่ประมาณปีครึ่งเอง ถ้าไม่มีขาดลามาสาย Manager เขาก็จะส่งชื่อเรา แล้วเราก็ได้ไป train Business
อ๋อคือหัวหน้าต้องเป็นคนเลือกเสนอชื่อเราเหรอคะ
ใช่ Cabin Crew Manager ที่เขาจะดู performance ของเราอะประมาณปีครึ่ง โค้ชก็ได้ขึ้นไป first class
อืมไวมาก
เออ แต่ตอนอยู่ first class เนี่ยอยู่นานนิดนึง เพราะว่าโค้ชตัดสินใจที่จะเรียนปริญญาโทที่เมืองไทย จนกระทั่งเรียนจบปโทอะตัดสินใจว่าขึ้นสอบมาเป็นหัวหน้าได้ คราวนี้ถ้าจะขึ้นหัวหน้าไม่ใช่แค่ Manager ส่ง แต่เราอะจะต้องสมัครด้วย แล้วก็ Manager ต้องเห็นชอบ เขาก็จะเรียก Assessment Day เอามาคัดเลือกกัน เขาจะบอกเราไว้ก่อนเลย ว่าให้เราไปเตรียม your dream briefing ทุก flight ก่อนที่เราจะไปทำงาน จะต้องมีการแบบพูดปลุกใจ ภายในระยะเวลา หนึ่ง นาทีสำหรับเราอะ flight นี้อะมันอาจจะเป็นครั้งที่ สิบ หรือครั้งที่ร้อยสำหรับเราแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็น flight เดียวในชีวิตของท่านผู้โดยสาร แล้วก็เราอะที่เป็นคนเลือกได้ว่าเราจะสร้างประสบการณ์ยังไง ให้ท่านผู้โดยสารจำมันอยู่ที่เธอนะ มันอยู่ที่พวกเรา เราจะทำ flight นี้ให้เป็น flight ที่ดีที่สุดในชีวิตของผู้โดยสารไหมนั่นแหละหนึ่งนาที
สุดยอดสุดยอดมากค่ะโค้ช
เอ อก็จะต้องมีทำ group discussion อีก
หูยยังไม่จบ
<laughs> ไม่พอ พอหลังจากผ่านกรุ๊ปมีข้อสอบ พอผ่าน knowledge test ใช่ไหม ถึงจะเข้า final interview
สี่ด่าน
สี่ด่าน พอผ่านแล้วถึงจะได้ไป train
รอบที่โค้ชสมัครหัวหน้าค่ะคนสมัครประมาณกี่คนคะโค้ช
อืม ประมาณ ยี่สิบ คนที่ไป assessment day แต่โค้ชเป็นคนไทยคนเดียวที่ผ่านวันนั้น
เฮ้ยโค้ช
แล้วก็พอ train ผ่านเสร็จแล้ว Emirates จะมีระบบที่เรียกว่า pool
ชื่ออะไรคะโค้ช
pool คือสระน้ำ ถ้าอยากรู้พิมพ์ต่อ